สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter เรามาตามติดชีวิตน้องวันพ่อกันต่อนะครับ ตอนนี้น้องวันพ่อ ได้ ออกมาจากแนวป่า มาโชว์ตัวให้พวกเราดูนะครับ เขายืนอยู่แนวต้นไม้ ต้นสุดท้ายที่ก่อนจะถึงทุ่งหญ้า ตอนนี้เขารวมโขง แต่เฉพาะโขงนี้เป็นโขงย่อยนะครับ ประกอบไปด้วยสมาชิกน้อง
ผมว่ามันหาต้นไม้ต้นไม้พักนะฮะ
วันพ่อซึ่งเพิ่งคลอด แม่ป้าและก็พี่ชายนะครับ ในคลิปก่อนเราบอกว่าเป็นพี่สาว เป็นข้อมูลที่ไม่น่าจะถูกต้องนะครับ เนื่องจากในคลิปนี้เราเห็นชัดเจนว่า เขามีงานะครับ จึงขอแก้ไขข้อมูลว่าเป็น พี่ชายนะครับ ส่วนน้องวันพ่อเราไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไร และก็ขอบคุณในคอมเมนต์ ในคลิปก่อนๆที่ ตั้งชื่อน้องว่าเป็นวันเฉลิมนะครับ ก็เป็นชื่อที่เป็นมงคลอีกชื่อหนึ่งนะครับ จึงสรุปว่าไม่ว่าจะน้องวันพ่อหรือวันเฉลิมก็คือตัวเดียวกันนะครับ เขายังไม่ได้ออกมาที่ทุ่ง เพราะตอนนี้แดดยังจัดอยู่ครับ เขาอยู่กันแนวป่า ดูเหมือนแม่จะขุดคุ้ยเขี่ยเหมือนกับหาดินโป่งให้ลูกกินนะครับ น่าจะเป็นการเพิ่มแร่ธาตุให้กับ ลูกยังเล็กอยู่ครับ ตอนนี้คุณแม่ไปแล้วฮะ คุณลูกต้องไปตามฮะ เมื่อสักครู่สังเกตเห็นว่างวงคุณป้าจะล้างลูกชายไว้นะครับ ไม่ให้ตามมา ดูว่าแม่ลูกคู่นี้จะไปไหนฮะ ดูเหมือนป้าจะไม่ค่อยชอบหลานเท่าไหร่นะครับ ที่เราดูในคลิปก่อนๆ ทั้งๆที่หลานน่ารัก ขนาดนี้ ดู วิ่งกลับฮะ น้องยังไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวนะครับ ยังคิดถึงพี่ชายฮะ เราดูกันอีกทีฮะ ท่าวิ่งฮะ ตัวกระจิ๋วหลิวมากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับคุณแม่นะฮะ น่ารักมากทีเดียวฮะ พี่ยังไม่ยอมออกมาเล่นนะครับ ช้างป่าเป็นสัตว์สังคมฮะ โดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กแบบนี้ฮะ จะขี้เล่นขี้อ้อนนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสถ่ายช้างป่าที่เป็นลูกตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเพิ่งจะคลอดได้ไม่กี่วัน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีฮะ ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เรามี สมาชิกช้างป่าเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ การอนุรักษ์ถือว่าประสบความสำเร็จนะ เดี๋ยวเราจะเสนอน้องวันพ่อ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ